แบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะคะ ในหน้า 42 โจทย์บอกว่าในรอบปีของการผลิตสินค้าของบริษัทหนึ่งนะคะ เมื่อเครื่องจักรเสียนะคะจำนวนชั่วโมงที่เครื่องจักรไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ไม่สามารถผลิตสินค้าได้ เป็นแบบนี้นะคะ 2 5 อะไรแบบนี้นะคะ โจทย์ถามว่าข้อที่ 1 เครื่องจักรเสียทั้งหมดกี่ครั้ง ทำไงเอ่ย นักเรียนก็นับไปเลยนะคะว่าข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เพราะฉะนั้นเครื่องจักรจะเสียทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ ข้อที่ 2 ถามว่าจำนวนชั่วโมงที่น้อยที่สุดค่ะ น้อยที่สุดเป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็ดูค่าไหนที่มันน้อยที่สุดค่ะ นี่เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นตอบ 1 ชั่วโมง ต่อไปถามว่าจำนวนชั่วโมงที่มากที่สุด เปลี่ยนเป็นมากที่สุดแล้ว ทีนี้ก็ดูว่าค่าไหนที่มากที่สุดนะคะ ก็คือ 40 ตัวนี้ที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ตอบ 40 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติข้อนี้โจทย์ถามเพิ่มเติมนะคะ ว่าพิสัยเป็นเท่าไหร่ พิสัยต้องหาจากอะไรนะ พิสัยของจำนวนชั่วโมงที่เครื่องจักรไม่สามารถผลิตสินค้าได้เป็นเท่าไหร่ ก็คือ 40 ลบ 1 เอามากที่สุดใช่ไหม ลบน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นตอบ 39 แบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่มเติมให้ทบทวนความรู้เดิมนะคะ ต่อไปจงหาค่าเฉลี่ยของจำนวนชั่วโมงที่เครื่องจักรไม่สามารถผลิตสินค้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเท่ากับอะไร วิธีการหาทำยังไงนะ เอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันนะคะ นักเรียนก็ดูเลยนะคะ ไล่ไปทีละตัวนะคะ เอาข้อมูลแต่ละตัวมาบวกกันนะคะ 28 26 บวก 23 นะคะ เนื่องจากอันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดเนาะ นักเรียนอาจจะใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องไหมนะคะ ถ้าใครอยากคิดเลขเก่งๆก็ลองฝึกคิดเลขเร็วดูนะคะ ครบไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค เพราะฉะนั้นมี 15 ตัวก็ต้องหารด้วย 15 แบบนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็คิดเลขได้เลยหาผลบวกด้านบนนะคะ คุณครูคิดมาแล้วได้ 263 นะคะ หารด้วย 15 ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มันจะเป็นทศนิยมซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นคุณครูขอเขียนเป็นค่าประมาณ 17.53 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบ ค่าเฉลี่ย ของจำนวนชั่วโมง เนื่องจากเป็นโจทย์ปัญหาเนาะเราก็ต้องทวนคำถามนะคะ ของจำนวนชั่วโมงที่เครื่องจักร ไม่สามารถ ผลิตสินค้าได้ ประมาณนะคะเราจะไม่ใช้คำว่าเท่ากับเนาะเพราะว่าอันนี้เราหาเป็นค่าประมาณออกมานะคะ 17.53 ชั่วโมง แบบนี้เลยนะคะเรียบร้อย